สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมฝนเกิดจากอะไร เอามาดูหน้านี้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง มาทดลองว่าการเกิดฝนเกิดได้ยังไง ขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆมีอยู่สี่ขั้นตอน เอามาดูนะคะ ขั้นตอนแรกเราเริ่มจากอะไร เริ่มจากหนึ่ง คือตั้งคำถาม เมื่อเราตั้งคำถามแล้ว ตั้งสมมุติฐาน คิดคำตอบล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ คือเราคิดคำตอบก่อน ต่อไปลำดับที่สามคือการทดลอง เมื่อเราทดลองเสร็จแล้วก็คือการบันทึกผล ขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์มีอยู่สี่ขั้นตอนนะคะ เอาเริ่มจากหนึ่งตั้งคำถาม สอง หาคำตอบโดยตั้งสมมุติฐาน การคิดคำตอบไว้ล่วงหน้านั่นเอง สาม การทดลองเพื่อที่จะหาคำตอบ สี่ การบันทึกผลและสรุปผลนะคะ บันทึกและสรุปผลว่าผลที่ได้นั้นเป็นยังไง นี่เป็นขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ที่เด็กๆต้องเรียนรู้ มีอยู่สี่ขั้นตอนแค่จำได้แค่นั้นก็พอนะคะ หนึ่งอะไรคะ ตั้งคำถาม สอง หาคำตอบคือตั้งสมมุติฐาน คือคิดคำตอบไว้ล่วงหน้า สาม คือการทดลองเพื่อที่จะหาคำตอบนะคะ แล้วก็สี่ บันทึกผลและสรุปผลที่เราทดลองนะคะ เด็กๆ สี่ขั้นตอนนี้เด็กๆจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆท่องลองท่องดูนะคะ สี่ขั้นตอนนี้ว่าเราจะสามารถทำได้ไหม ถ้าเกิดอยู่กับคุณครู คุณครูก็จะพาทำ แต่ถ้าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ หนูก็นั่งสมมุติเอานะคะว่าเขาทดลองวิทยาศาสตร์กันยังไง สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ผ่านมาแล้วนะคะ ในเดือนสิงหาคม และเราก็เรียนผ่านมาแล้ว ส่วนหน้านี้เป็นหน้าที่เขาให้ทดลองเกี่ยวกับการเกิดฝนนะคะ เด็กๆสัปดาห์นี้วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย